วิดีโอนี้อธิบายการดัดแปลงทำโซล่าวาล์วจากโคมไฟโซล่าซึ่งมีแผ่นโซล่า แบต และกล่องในตัว เพื่อเปิดปิดวาล์วอัตโนมัติ สามารถทำเองได้ง่ายในราคาประหยัด อุปกรณ์ที่ใช้มี โคมไฟโซล่า บอร์ดควบคุมโซล่าวาล์ว timer 101A แบบมีกรอบพร้อมฝาครอบ มอเตอร์วาล์ว 3-6 โวลต์ DC 2 สาย ที่สลับสายได้แบบ CR01 ขั้นตอนการดัดแปลง แกะตัว timer โดยใช้ไขควงกดเดือยล็อกด้านข้าง แล้วแยกตัว timer ด้านบนด้านล่างออกจากกัน เปลี่ยนบอร์ดเดิมเป็นบอร์ดควบคุมโซล่าวาล์ว ร้อยสายโซล่า สายแบต และสายวาล์วออกมาจากตัว timer ให้เขียนป้ายไว้ว่าสายไหนเป็นขั้วบวกของโซล่า สายไหนเป็นขั้วบวกของแบต โดยดูที่ขั้วจริงบนบอร์ด ไม่ใช่ดูที่สีของสาย เสียบสาย timer เข้ากับบอร์ด แล้วประกบตัว timer เข้าด้วยกัน ถอดฝาด้านหลังโคมไฟ และฝาพลาสติกใสด้านหน้าโคมไฟออก แล้วใช้เลื่อยตัดฝาพลาสติกใสเพื่อให้ใส่กรอบ timer ได้ ใส่กรอบ timer ที่ตัวโคม แล้วยึดติดด้วยกาวร้อน แล้วขันน็อตใส่ตัว timer ในกรอบ ตัดและต่อสายดังรูป ตัดสายโซล่าและตัดสายแบตออกจากบอร์ดวงจรโคมไฟ ต่อสายโซล่า ต่อสายแบต และสายวาล์วเข้ากับบอร์ดควบคุมโซล่าวาล์ว ข้อพึงระวัง สายโซล่าและสายแบตต้องต่อให้ถูกขั้วบวกขั้วลบ หากต่อผิดขั้วอาจทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ใส่ฝาด้านหน้าและด้านหลังโคมไฟ ขั้นตอนต่อไปเป็นการทดสอบเปิดปิดวาล์ว กดปุ่มเปิดปิดวาล์วที่ตัว timer หากวาล์วหมุนตรงกันข้าม ให้สลับสายวาล์ว ขั้นตอนสุดท้าย ตั้งโปรแกรม timer เมื่อถึงเวลาวาล์วก็จะเปิดปิดโดยอัตโนมัติ ท่านสามารถกดปุ่มเปิดปิดวาล์วได้โดยตรง และตั้งโปรแกรมเปิดปิดวาล์วโดยอัตโนมัติ